สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขค่ะ วันนี้นะคะจูนก็ได้ตะกร้าเชือกรัดของมาอีกหนึ่งใบแล้วค่ะ สีสวยไม่แพ้กับ คลิปที่แล้วเลยนะคะ อันนี้เป็นเขียวเขียวเหลืองน้ำตาล คลิปที่แล้วเป็นเขียวขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปหาต้นไม้กันเลยค่ะ ว่าเราจะเอาต้นอะไรมาปลูกไว้ในตะกร้าใบนี้กันนะคะ ไปเดินเล่นในสวนก่อนๆเลยค่ะ หาต้นไม้ที่เราเพาะไว้นะคะ อยู่มุมไหนก็หาก่อนนะคะ ตอนนี้เดินมาเจอมุมนี้แล้วค่ะ เจอมุมนี้แล้วค่ะ มุมนี้ก็จะมีเฟิร์นข้าหลวงค่ะ นี่ค่ะ เพาะไว้ตั้งแต่ต้นเขาเล็กๆนะคะ ตอนนี้โตมากแล้วค่ะ โตพร้อมที่จะขยายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปลงในตะกร้าสวยๆ และเอาไปห้อยมุมน่ารักน่ารักนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเขามาใส่ในตะกร้าสวยๆ ให้เขาอยู่ในพื้นที่ใหม่นะคะ เขาจะได้โตได้มากกว่านี้ค่ะ เมื่อเราหาต้นไม้ได้แล้วนะคะ ก็เลือกเอานี่เลยค่ะ เฟิร์นข้าหลวงนี่เลยค่ะ เอาเขามาใส่ตะกร้าสวยๆ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่แขวนให้เขาค่ะ เราก็จะหากระถางใบใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่คงใหญ่ไม่มากเพราะว่าเดี๋ยวลงในตะกร้าไม่ได้ ตอนแรกก็จะเอาเศรษฐีเรือนนอกเลยค่ะ เพราะว่าเศรษฐีเรือนนอกเต็มบ้านเลยค่ะ เพาะไว้เยอะมากตั้งแต่หลายปีแล้วค่ะ เศรษฐีเรือนนอกเยอะมาก เมื่อก่อนนี้ทำคลิปอะไรก็มีแต่เอาเศรษฐีเรือนนอกนะคะ มาลงกระถางมาขยายมาทำประดิษฐ์อะไรต่างๆ เยอะมากเลย ตอนนี้ขอเปลี่ยนนะคะ เป็นเฟิร์นข้าหลวงบ้าง ให้เขาได้โชว์ในตะกร้าสวยๆบ้างค่ะ เมื่อก่อนเพื่อนแซวเลยค่ะ ว่าบ้านนี้ปลูกแต่เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ไม่มีไม้อื่นเลยเลยคะทำไมทำแต่คลิปเศรษฐีเรือนนอกค่ะเดินช่วงนั้นก็เลยเปลี่ยนเยอะเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ตอนทำคลิป ค่ะ เรามาเตรียมการกันเลยนะคะ วัดไซส์วัดขนาดกันแล้วนะคะ น่าจะต้นนี้แหละค่ะ สวยเหมาะสมแล้วค่ะ เหมาะสมกับตะกร้าใบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเขาออกจากกระถางเล็กนะคะ นี่ค่ะ กระถางอันนี้เป็นกระถางกล้วยไม้เก่าๆนะคะ แล้วก็เอามาเพาะไว้ เดี๋ยวเราทำการดึงออกก่อนเลยนะคะ เมื่อเราทำการดึงออกมาได้แล้วนะคะ เราก็ จะเอาออกบางส่วนนะคะ แล้วก็เอาเขาลงใน กระถางใบใหญ่ค่ะ แล้วก็เอามะพร้าวสับที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ แช่น้ำไว้แล้วอย่างน้อย1คืนนะคะ เพื่อนๆ เพราะมะพร้าวสับนะคะเขาจะมีสารแทนนินเพื่อไปยับยั้งการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ดังนั้นควรจะแช่น้ำเพื่อล้างเอาสารแทนนินออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอามา ปลูกพืชนะคะ พืชที่ใช้มะพร้าวสับนี่แหละค่ะ เฟิร์นข้าหลวงถือเป็นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่น่าปลูกค่ะ เพราะเขาบอกว่าถ้าใครปลูกเฟิร์นข้าหลวงไว้ในบ้านนะคะ ก็จะมีคน นิยมชมชอบค่ะ โดยส่วนตัวแล้วชอบต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ ไม่จำเป็นเฉพาะเจาะจงนะคะ ปลูกให้ได้มีพื้นที่สีเขียวมีออกซิเจนค่ะ และเมื่อเราเอาเขาลงกระถางในตะกร้าสวยๆน่ารักเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คุณลุงกำลังหาที่แขวนให้แล้วค่ะ ให้เขาอยู่ตรงไหนถึงจะดูน่ารัก เฟิร์นข้าหลวงต้องอยู่ที่ร่มรำไรนะคะ ให้มีแสลงนิดหน่อยยิ่งดีเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเขาถูกแดดจัดใบเขาจะเหลืองไหม้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นควรอยู่ที่ร่มรำไรแสงเล็กน้อยนะคะ และตะกร้าใบนี้นะคะ ที่มาของตะกร้าใบนี้ก็คือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เราไปอุดหนุนชาวบ้าน เพื่อให้เขามีรายได้ เป็นการกระจายรายได้อีกทางหนึ่งค่ะ อันนี้คือความสุขของเรานะคะ มุมความสุข สุขกับสิ่งที่เรามีแล้วก็แบ่งปัน ช่วยเหลือชุมชนนะคะ เพื่อให้เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะคะ แล้วเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราทำค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ ตะกร้าเชือกรัดของกับเฟิร์นข้าหลวงก็น่ารักนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจเพื่อนๆกันบ้างนะคะ ค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วล่ะค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ และขอบคุณทุกๆการรับชมของเพื่อนๆนะคะ รวมถึงทุกๆการคอมเมนต์นะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ